สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปดูเนาะว่าถ้าเรารอ confirm ใน Time Frame เล็กแล้วเราแพ้บ่อยอะครับเราควรแก้ยังไงดีโอเคไหมครับ step แรกนะครับเดี๋ยวผมขอพาพี่ๆมาดูทฤษฎีก่อนนะครับสมมุติว่าพี่ๆได้โซน Time Frame ใหญ่มาละนะครับพี่ๆรู้แล้วเนาะว่าถ้าเดี๋ยวกราฟลงมาถึงโซนนะครับแล้วถ้ามีการ confirm เนี่ยหรือว่ามีการกินแง่งแรกขึ้นไปอะครับย้อนกลับลงมาเพราะเนี่ยเราจะหา buy กลับขึ้นไปใช่ไหม นะครับอันนี้คือการลงมารอ confirm ใน time frame เล็กเนาะปกตินะครับถ้ากราฟมาถึงโซนแล้วอะครับแล้วมีการเบรกแง่งแรกตรงนี้ขึ้นไปได้เนาะแง่งแรกที่ผลักลงมาพี่ๆผมอะจะมองว่าตรงนี้เป็น CHoCH ไปเลย นะครับผมจะมองว่าเฮ้ยตรงนี้เกิด CHoCH ไปเลย นะครับย้อนกลับลงมาแล้วก็หา buy อะไรขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราเล่นไปแล้วมันแพ้บ่อยนะครับเช่นพี่ๆเข้าตรงนี้ไปนะครับแล้วมันโดนมาอย่างนี้อ่ะกลายเป็นว่าเราอาจจะ SL ลบไป1ละ ตรงนี้เนาะนะครับแล้วเราทำยังไงต่อตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราโดนไปแล้วอะครับแล้วมันมีการ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่ามีการเสียทรงอีกรอบนะครับแบบนี้ถ้าย้อนลงมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะหา buy ได้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะหาแก้ไม้หรือว่าหา buy ตรงนี้กลับขึ้นไปต่อเงี้ยได้นะครับมันมีโอกาสแล้วเหมือนกันนะพี่ๆที่ว่ามันจะกลับไปเลยแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าบางครั้งถ้าเรายังเล่นตรงนี้ไปแล้วเราแพ้อะพี่ๆ นะครับมันยังลงมาแพ้อีก นะครับมันยังลงมาแพ้แบบนี้อีกเนี่ยเราควรทำยังไงนะครับก็คือถ้าสมมตินะพี่ๆเราเล่น confirm จากแง่งพวกเนี้ยครับ แล้วเราแพ้ไปแล้ว2รอบแบบนี้ส่วนมากผมจะแนะนำว่าให้พักก่อน นะครับวิธีแก้ทำได้หลายวิธีนะพี่ๆก็คือ1จากที่เรารอ confirm ที่ time frame M5 ตรงนี้นะครับปกติเวลากราฟชนโซนอ่ะพี่ๆแล้วมี confirm M5 เนาะผมก็จะหาเล่นไปเลยนะครับผมจะไม่ได้รอ M15 แบบเป็น step แรกขนาดนั้นนะครับถ้ามาถึงโซนนะครับแล้วมี confirm M5 นี่ผมหาเล่นเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นตรงเนี้ยแล้วแพ้ไปอ่ะ นะครับเราสามารถหมุนไปรอ confirm ที่ M15 ได้ นะครับแบบเฮ้ยลบไป2แล้วอ่ะนะครับพักก่อนเดี๋ยวจะเล่นอีกทีเนี่ยขอไปแบบรอ confirm M15 เลยแบบนี้ก็ได้นะครับหรือบางคนนะครับจะหมุนไปที่ H1 เลย นะครับเอ้ยทรงขึ้น H1 สวยๆมาเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับแต่นี่จะช้าหน่อยนะแต่จะ safe ขึ้น นะครับหรืออีกวิธีนะครับที่ผมจะแนะนำเนาะก็คือนะครับพี่รอที่ M5 เหมือนเดิมนี่แหละ นะครับพี่รอที่ M5 เหมือนเดิมนี่แหละนะครับแต่ว่าเราจะรอให้ M5 ครับมันเกิด CHoCH ที่แท้จริงจากโครงสร้างไปเลย นะครับเราจะรอให้มันเกิด CHoCH ที่แท้จริงจากโครงสร้างไปเลยนะครับตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมลองพาไปดูตัวอย่างแล้วกันโอเคไหมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ก็ขอขอบคุณโบรกเกอร์ Tickmill ด้วยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำกราฟเสถียรนะครับแล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับพี่ๆ MT4 ก็มีนะครับ MT5 ก็มีและปัจจุบันเนี่ยครับ Tickmill เองเขามี Trading View แล้วด้วยนะครับสามารถเทรดผ่าน Trading View ได้เลยนะครับการฝากถอนนะครับพี่ๆก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากๆนะครับแถมตัวของ Tickmill เองนะครับก็ยังได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายเลยนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็น FCA
SISEC แล้วก็ FSA นั่นเองนะครับ ประเภทบัญชีนะครับก็จะมีแบบคลาสสิกกับแบบ raw นั่นเองนะครับ ตรงนี้ใครอยากมาทดลองใช้โบรกเกอร์ Tickmill นะครับพี่ๆก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคไหมครับผม
ตัวอย่างที่ผมอยากพาพี่ๆทุกคนมาดูนะครับ มันจะเป็นจังหวะทองคำที่อยู่ในโซนนี้นั่นเอง นะครับ ในโซนนี้เลย นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับ หลายๆคนผมว่าก็น่าจะหา buy กันที่โซนนี้เนาะ แต่ก็อาจจะมีคนที่ทั้งได้กำไรโดนหน้าทุนนะครับ แล้วก็โดน SL นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะพี่ๆแต่ step แรกนะครับทำไมผมถึงมาเล็ง buy แถวๆโซนนี้ ผมได้ sell มาตั้งแต่ต้น week เหมือนกันนะพี่ๆแต่ว่าก็ปิดเร็วไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามองว่ามันสวนเทรนเนาะที่เหลือลงมาถึงพวกเนี้ย เดี๋ยวผมค่อยหา buy กลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะพี่ๆเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ตรงเนี้ยที่ผมเล็ง buy เนาะเพราะว่าใน low time frame นะครับ หรือว่า time frame ย่อยตรงเนี้ย โครงสร้างย่อยตรงเนี้ยพี่ๆมันยังเหมือนเป็นขึ้นอยู่ นะครับ มันยังเหมือนเป็นขึ้นไปอยู่เนาะถ้าเราดูนะครับ มันยังเหมือนเป็นขึ้นไปอยู่ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้ามันย้อนกลับลงมาพวกเนี้ยเราก็สามารถที่จะหา buy ตามขึ้นไปได้นะครับ หรือว่าเอ้ยมันอาจจะหลุดลงมาหน่อยนะครับ แล้วค่อยกลับขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือภาพที่ผมคิดนะ ถ้าทองคำอะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นขาลงหรือว่าเราจะหา sell ยาวๆ safe safe เลยอะ พี่ๆมันอาจจะต้องแบบเบรกตรงนี้ก่อน นะครับ เบรกตรงนี้ไปก่อนย้อนกลับขึ้นมาแล้วเรา sell แบบเนี้ยจะรู้สึกปลอดภัยกว่านะครับผมคิดว่าเราน่าจะยังหา buy ได้นะ แบบมากิน LQ พวกนี้อะไรเงี้ยก็น่าจะพอได้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าอาจจะเล่นประมาณ feel นี้ได้นะครับ แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือกราฟอะมันมาชนโซนตรงนี้ละนะครับ แล้วผมก็มองว่าตรงนี้เป็นโครงสร้างย่อยที่BOS ขึ้นไปเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วถามว่าถ้าเราจะลงไปรอ confirm อ่ะพี่ๆอย่างที่ผมบอกนะ ผมจะเป็นคนที่ confirm ใน time frame ของ M5 เลยนะครับ ผมจะเป็นคนที่รอ confirm ใน M5 เลยเนาะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแต่งโซนนิดนึง นะครับ มันก็จะประมาณแถวๆนี้ช่องว่างเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นผมพาพี่ๆมาดูนะ กราฟอะมันมาชนโซนตรงนี้ละนะครับ order block ที่แท้จริงอ่ะพี่ๆมันคือแท่งนี้แหละใช่ไหมครับ มันคือแท่งนี้แหละ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็น LQ หมดเลยเนาะ นะครับ พวกนี้มันเป็น LQ หมดเลย เพราะฉะนั้นโซนอ่ะเราก็บีบมาประมาณนี้ได้นะครับ หรือพี่ๆอยากจะเอาไปหา Inside Bar แบบนี้ก็ได้ นะครับเอาไว้เล็งประมาณนี้ได้ คือผมกลัวตกรถแหละนะครับ ถ้าผมกลัวตกรถแล้วผมไปตีประมาณเนี้ยพี่ๆถ้ากราฟมาไม่ถึงแล้วมันฟอร์มขึ้นไปได้อะผมอาจจะตกรถได้ใช่ไหมครับ ผมก็ขอรวบๆมาประมาณนี้เลย นะครับ ขอรวบๆมาประมาณนี้ สุดท้ายราคามันมาชนโซนเราละนะครับ สิ่งที่ผม bias วันนั้นนะครับ ผมก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะขึ้นได้แล้วนะครับ แบบเอ้ยลงมาสะบัดแล้วนะครับ น่าจะกลับขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถลงไปดูที่ M5 ได้ ตรงเนี้ยถ้าพี่ๆสังเกตดูนะครับ แง่งแรกที่ผลักลงมามันจะเป็นตรงนี้ นะครับ ถ้าราคาเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ ย้อนกลับลงมาเนี่ยเรา buy ได้เลยนะครับอันนี้คือ step ที่ผมชอบทำเนาะ จริงๆตรงนี้ก็ยังเบรกไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันเบรกไปแค่ไส้อยู่ใช่ไหมการเบรกแง่งอ่ะพี่ๆหรือว่าการจะเป็น CHoCH ขึ้นไปอ่ะมันต้องเบรกไปด้วยเนื้อเทียน นะครับตรงเนี้ยมันเบรกไปแค่ไส้ก็อาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับถามว่ากลับลงมานะครับเราจะ buy ตรงนี้เลยได้ไหมนะครับถ้าจะ buy ตรงเนี้ย อาจจะต้องดู timing ของเวลานิดนึงนะครับถ้ามันยังเป็นช่วงของนิวยอร์กนะครับเช่นแบบตอนนี้มัน 4 ทุ่ม 50ใช่ไหมครับมันเป็นช่วงของนิวยอร์กเนาะพี่ๆสามารถลงไปดูที่ M1 ได้ นะครับถ้า M1 ดูดีมีโซนไหนน่า buy เราก็สามารถที่จะหา buy ได้ นะครับซึ่งถ้าผมมาดู M1 นะครับ M1 มันก็เกิดการ CHoCH ไปแล้วเนาะอันเนี้ยที่เรากล้าเล่นตรงนี้ได้อะพี่ๆเพราะว่ามันเป็นช่วงของนิวยอร์กนั่นเองนะครับถ้ามันไม่ใช่ช่วงนิวยอร์กนะผมจะไม่เข้ามาเล่น M1 เท่าไหร่ นะครับถ้ามันเป็นช่วงลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเล่น M5 มันจะ safe กว่า นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงของนิวยอร์กหรือช่วงตลาดเปิดเอเชียเช้าๆครับเช่นแบบ 7:30 ถึง 9 โมงพวกเนี้ยครับพี่ๆสามารถเล่น M1 ได้นะครับประมาณนี้อันนี้เราไป backtest กันเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยผมก็ได้ buy ตรงเนี้ยกลับขึ้นไปละ นะครับเพราะผมเล่นที่นิวยอร์กไปนะครับ ผมก็ได้ลุ้นประมาณนี้ขึ้นไป นะครับสิ่งที่ต้องการจะเห็นนะพี่ๆก็คือผมอยากให้ M5 ครับ มันเปลี่ยนไปเป็นขึ้นชัดๆเลย นะครับซึ่งถามว่ามันค่อนข้างชัดหรือยังเนาะจริงๆมันก็ค่อนข้างชัดละ นะครับเบรกแง่งแรกขึ้นไปแล้วนะครับเอ้ยผมก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นได้แล้ว นะครับทรงเนี้ยน่าจะขึ้นได้แล้วน่าจะไม่ลงมาแล้วแหละนะครับสิ่งที่ผมทำนะครับก็คือถ้าผมเจอกราฟประมาณเนี้ย ผมอะคิดว่ามันน่าจะลงมาก็ไม่ควรเบรกตรงนี้เนาะ ลงมาเนี่ยก็ไม่ควรเบรกตรงนี้นะครับผมก็เอา SL ขยับมาไว้ใต้นี้นั่นเองจากที่เราแพ้เต็มๆตรงนี้ก็อาจจะแพ้แบบลดลงมาหน่อยนะครับเพราะผมมองว่าเฮ้ยโซนเนี้ยน่าจะรับอยู่ได้แต่ถามว่าเติมไหมก็ไม่เติมแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดเข้าที่แบบทับซ้อนกับที่เดิมนะครับต่อมาเราลองมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วน TP ผมไม่ได้เล็งตรงนี้หรอกพี่ๆ TP อ่ะผมเล็งไปกิน LQ แถวๆนี้ นะครับเล็งมากินแถวๆนี้ผมว่ามันน่าจะกินได้นะครับน่าจะถึงเนาะ ตรงนี้จะ safe กว่านะครับถ้าเจอภาพประมาณนี้ตรงนี้จะ safe กว่า นะครับผมก็ลุ้นมาประมาณนี้แหละ TP ของเรา TP 1 ก่อนนะครับที่เหลือค่อยลุ้น break high ไปต่อแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะพี่ๆคือมันไม่ไปนะครับมันไม่ไปมันย้อนกลับลงมาโดนไม้นี้ผมเนาะแล้วค่อยกลับขึ้นไปใหม่นะครับตรงนี้ถามว่าถ้าเราโดนไปแล้วจะแก้ครับเราก็อาจจะมารอ confirm ใหม่ก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะตกรถไปนะ เพราะว่ากราฟอะครับมันลงมาขึ้นลงเสียทรงตรงนี้ได้ปุ๊บแล้วมันไปเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเราอาจจะตกรถไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารายละเอียดกราฟมันเยอะๆอ่ะพี่ๆลองหมุนไปดู M15 ก็ได้ นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นผมใช่ไหม M15 ดูดีก็จะเป็นตรงเนี้ย นะครับเราก็อาจจะมาหา buy ตรงเนี้ยตามขึ้นไปใหม่ก็ได้เนาะแต่ถ้าจะสวยเลยอ่ะพี่ๆผมอยากเห็น M15 นะเบรกแง่งแรกตรงนี้ขึ้นไปแบบเนื้อเทียนหลุดชัดๆไปเลยแล้วค่อยลงมาจะสวยขึ้นนะครับเราลองมาดูนะ สิ่งที่กราฟมันทำอะครับมันไม่เหมือนเบรกนะครับ มันไม่เหมือนเบรกขึ้นไปเนาะ มันเหมือนแบบขึ้นไป sweep ขึ้นไป fake fake แล้วลงมามากกว่านะครับ แบบเนี้ยการ buy ตรงนี้อาจจะรู้สึกเสี่ยงๆหน่อยนะ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่นตรงนี้เนาะ ผมก็กะว่าเอ้ย เดี๋ยวถ้าภาพนี้มานะครับ เบรกขึ้นไปชัดๆอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยย้อนมาแล้ว buy ตามนี้สวยกว่านะครับ ถ้ากราฟมันดูแบบขึ้นไปแล้วนะครับ ย้อนกลับลงมาแล้วเรา buy ตามเนี้ยสวยกว่านะครับ หรืออีกวิธีนะครับถ้ามัน fake อะไรแบบนี้แล้วมันจะลงอ่ะพี่ๆก็ให้มันลงมาเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ค่อยฟอร์มขึ้นแล้วเรา buy ไปใหม่อย่างเงี้ยก็จะสวยกว่านะครับ ผมก็จะรอลุ้นประมาณ2ภาพนี้เนาะ เพราะไอเนี้ยมันไม่ชัดอะครับ มันไม่ค่อยกล้าเล่นนะตรงเนี้ย ไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับ ลองมาดูกราฟหน่อย นะครับ มาถึงก็มีติดติดเด้งเด้งไปเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันเป็น order block A บวกอะนะครับ มันก็อาจจะพาเด้งพาติดได้นะครับ พวกไอ้ที่เป็นสีเขียวหรือว่าสีส้มพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะค่อนข้างแข็งแรงกว่าโซนปกตินิดนึงนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ buy อยู่ดี เพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมแค่รอภาพ2ภาพเมื่อกี้ ผมพาพี่ๆมาดูสุดท้ายมันเบรกลงไปต่อใช่ไหมนะครับ สุดท้ายมันเบรกลงมาต่อเนาะ เพราะฉะนั้นโอเค สิ่งที่ผมจะทำก็เหมือนที่คุยกันกับพี่ๆไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าเราจะรอ confirm ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเรายังสามารถรอ confirm ที่ M5 ได้นะครับ เรายังสามารถรอ confirm ที่ M5 ได้ โอเคนะครับ M5 แง่งอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็รอให้มันเบรกไปเบรกขึ้นไปได้แล้วนะครับ ถ้าย้อนกลับลงมาก็อาจจะเป็นแถวๆนี้นะครับ เป็นโซนแถวๆนี้ได้ หรือใครจะเอา safe safe พี่ๆรวบไปอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็เข้าตรงนี้ไปแหละถ้าราคาย้อนลงมาผมก็เข้า buy ไปนะครับ ก็มองว่ามันดูดีแล้วนะครับ มันกินแง่งได้แล้วเสียทรงแล้ว ย้อนลงมาตรงเนี้ยผมก็ buy SL ใต้นี่นะครับ ลองมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหน่อย โอเคนะครับ ไปเลยนะ <laughs> นะครับ ตรงนี้คือมันไม่สนใจกันเลยนะครับ ผมก็แพ้ตรงเนี้ยไป1ไม้แบบไม่ได้ลุ้นเลยเนาะ คือกราฟมันลงไปต่อเลยพี่ๆ ตรงเนี้ยก็ถือว่าผมลบไป2แล้วอะนะครับ ถ้าเราเล่นเหตุการณ์ประมาณเนี้ย อันนี้คือผมเล่นใจเย็นแล้วนะ พี่ๆลองสังเกตดูนะ ผมไม่ได้รีบเล่นขนาดนั้นเนาะ เพราะกราฟมันดู sideway ละ มันจะขึ้นจริงหรือมันจะไหลลงต่ออะไรเงี้ย ผมไม่ชัวร์ละนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นให้มัน safe ขึ้นนิดหนึ่ง ยิ่งตอนเนี้ยผมลบไป2แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกสิ่งที่ผมต้องการจะเห็นนะ ตรงนี้ทุกคนแบบจำไว้ก่อนนะครับ ว่าผมลบไป2ที่ละ ตรงนี้1ไม้ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้เทรดน้อยมากเลยพี่ๆ กราฟค่อนข้างเล่นยากนะ ใครที่แบบอดทนนะครับ ใจเย็นแล้วก็รอกราฟได้เนี่ย ผมถือว่าพี่ผ่านสัปดาห์ที่แล้วมาได้ดีแล้วนะครับ แต่ใครรีบเล่นรีบเข้าพยายามเทรดตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะ ฝึกใจเย็นขึ้นนิดนึงนะครับคือผมถามว่าผมกลัวมันขึ้นไหมแบบเอ้ยตรงนี้จะขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะคือถ้ามันขึ้นชัดๆไปเลยยิ่งดีอ่ะพี่ๆเพราะผมจะได้ตามง่ายๆไงนะครับว่าผมจะได้ตามง่ายๆแต่พอมันไม่ชัดอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้อ่ะว่ามันจะไปไหนกันแน่เนาะพอเราเห็นไม่ภาพไม่ชัดเนี่ยเราก็อยู่เฉยๆก่อนนะครับเราก็อยู่เฉยๆก่อนเนาะอันนี้คือขนาดเราใจเย็นแล้วนะยังโดนเลยนะครับลบไป2ปุ๊บพักก่อนเลยนะครับสิ่งที่ผมบอกพี่ๆนักเรียนในกลุ่มนะว่าผมจะรอคืออะไรนะพี่ๆตอนแรกอ่ะ ผมจะรอ H1 เป็นขึ้นเลยนะ เพราะว่าถ้า H1 เป็นขึ้นได้เนี่ยมันจะค่อนข้าง safe สุดนะพี่ๆแบบ H1 นะครับกลับขึ้นไปกินแง่งได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราหาตามไปอย่างเงี้ยครับมันจะค่อนข้างง่ายกว่านะครับตรงนี้ก็อาจจะระวังไว้หน่อยนะครับแบ่งเก็บอะไรไปประมาณนี้เพราะว่ามันอาจจะติดได้เหมือนกันนะตรงเนี้ย นะครับผมก็คิดว่าประมาณเนี้ยถ้า H1 มาเราตามก็เล่นง่ายนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับคือ H1 อ่ะมันไม่ยอมขึ้นเนาะ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราตามจะง่ายกว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรพี่ๆกราฟมันก็วิ่งเด้งอะไรขึ้นไปขึ้นมานี่แหละนะครับแต่ว่ามันไม่ยอมเบรกตรงเนี้ยให้ผมนะ มันไม่ยอมเบรกนะครับ แล้วก็ลงมาต่ออย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าผมรีบเข้าไปเล่น M5 ต่อพี่ๆลองมาดู ถ้าผมรีบเข้าไปเล่น M5 ต่อก็อาจจะโดนนะหรือว่าตรงเนี้ยถ้าใครกล้าเล่นไปอาจจะได้ขึ้นมาก็ได้ นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยหลังจากที่ SL เราไปแล้วอ่ะกราฟมันก็มีการเสียทรงตรงเนี้ยกลับมาอีกรอบเนาะพี่ๆถ้าเรามาดูนะครับมีการเสียทรงกลับขึ้นไปย้อนลงมาถ้าใครได้ buy ก็อาจจะขึ้นมาลุ้น TP แถวๆ LQ พวกเนี้ยก่อนได้ นะครับตรงนี้ถ้าใครได้ buy มาก็อาจจะรอดนะครับแต่ผมมันหมดโควต้าไปแล้วพี่ๆ ผมหมดโควต้าที่จะเล่นเสี่ยง M5 ตรงนี้ไปแล้วนะครับผมก็เลยแบบเดี๋ยวไปรอ H1 เลยนะครับหรือทรงขึ้นชัดๆมาเลย นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกเนี่ยพี่ๆมันไม่ยอมขึ้นเนาะมันลงลงลงมาต่อ นะครับลงลงลงกลับมาใหม่นะครับตรงนี้ถ้าเราจะเล่นต่อครับเราจะเล่นยังไงได้บ้างนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะตอนแรกแผนของผมก็คือผมอยากให้ H1 กลับเป็นขึ้นเลย นะครับถ้า H1 จะกลับเป็นขึ้นมันก็อาจจะต้องเบรกตรงนี้ก่อน ใช่ไหมครับถ้าเรารอนะเฮ้ย H1 กลับเป็นขึ้นไปแล้วคือหมายถึงว่าเบรกแง่งแรกนั่นแหละนะครับแล้วย้อนกลับมาเราค่อย buy นะครับแต่อีกวิธีที่พี่ๆสามารถทำได้ที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับเราอะครับสามารถรอให้ M5 ครับเปลี่ยนเป็นขึ้นจากการ CHoCH จริงๆก่อนได้แล้วย้อนลงมาเนี่ยเราค่อย buy นั่นเองนะครับตรงนี้ผมลองพาพี่ๆมาดู นะครับอันนี้โครงสร้างมันเป็นลงมาตลอดเนาะเราลองมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ นะครับ M5 ครับพี่ๆมันเบรกกลับเป็นขึ้นไปแล้วนะครับ M5 ตอนนี้มันเกิด CHoCH จริงๆขึ้นไปได้แล้วนะครับ CHoCH ที่ไม่ได้เกิดจากการกินแง่งแต่เป็น CHoCH ที่เกิดจากการเบรกโครงสร้างไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นวิธีเนี้ยสามารถเอามาใช้ได้ถ้าพี่ๆเล่น CHoCH จากการกินแง่งนะครับอย่างเงี้ยที่ผมเล่นเนาะ ที่ผมเล่นแล้วมันแพ้มาก่อนอย่างเงี้ยครับเนี่ยเราสามารถมาแก้แบบนี้ได้นะครับลงมาแล้วก็หา buy order block โซนนี้ไป นะครับหรือว่าอาจจะเป็น order block อีกโซนประมาณนี้ก็ได้ นะครับ ก็จะเป็น 2 โซนนี้เนาะ ถ้าเราแพ้มาแล้วอ่ะพี่ๆเราก็อาจจะตั้ง SL safe safe หน่อยนะครับ เช่นเข้าตรงนี้SL ขอเผื่อมาใต้สวิงนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าไม้นี้แพ้ไปก็เข้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็ SL ขอเผื่อมาใต้สวิงนี้หน่อยมาไว้ใต้ low อย่างนี้หน่อยอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะทำให้การเทรดของเราตรงนี้มัน safe ขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลองมาลุ้นกันดูนะ สุดท้ายกราฟมันลงมานะพี่ๆ แล้วมันก็แหกโซนแรกไปนะครับ ลงมารับโซนที่ 2 ตรงนี้เราก็ลุ้น buy ขึ้นไปต่อได้ อันนี้คือการ CHoCH ครั้งแรกที่เกิดขึ้นจริง ๆ เลยอ่ะพี่ๆลองสังเกตดู นะครับ ตรงนี้มันเป็น BOS ลงมาต่อ BOS ลงมาต่อเรื่อยๆเลยนะครับเพิ่งเกิด CHoCH ครั้งแรก ถ้าใครใจเย็นรอตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยพี่เพิ่งจะได้เทรดเองนะ แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้รอตรงนี้แล้วพี่ๆ เพราะว่าบางครั้งอะครับ กราฟมันเบรกแง่งขึ้นไปได้ย้อนลงมาเพราะเนี่ยมันเอาขึ้นจริงได้เลย นะครับ มันเอากลับขึ้นจริงไป CHoCH อะไรเงี้ยได้เลย นะครับ ผมเลยจะยังไม่รอแบบเนี้ยตั้งแต่แรก ผมจะเสี่ยงเล่นแบบเนี้ยไปก่อน แล้วถ้าเราแพ้อะครับ ค่อยมาเล่น safe safe แบบนี้เอา ถ้ามันเกิดเราก็เทรดนะครับ ถ้ามันไม่เกิดเราก็ปล่อยมันหลุดลงไป ก็ค่อยไปรอโซนถัดไปอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครได้เล่นมาก็อาจจะ TP Equal High ตรงนี้ไปก่อนงี้ก็ได้นะครับ แล้วแผนเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจนิดหนึ่งพี่ๆ เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์ละ มันเหมือนเป็นจังหวะเทรดจังหวะสุดท้ายของ week นี้แหละนะครับ ถ้าเราไม่เล่นตรงเนี้ยพี่ๆ มันก็ไม่มีsetup อะไรให้เราเทรดแหละนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามาในช่วงของนิวยอร์กด้วยพอดีเนาะนะครับ ก็สามารถลุ้นขึ้นไปได้ เราก็เล่น M5 ขึ้นไปนี่แหละ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าจบเลิกไปเลยก็ได้เนาะ เพราะว่ามันวันศุกร์แล้วอ่ะพี่ๆเราคงไม่ถือข้าม week กันงี้ก็ได้ แต่ถ้าใครจะถือข้าม week ตรงนี้พี่ๆก็อาจจะแบ่งเก็บครึ่งหนึ่งไปก่อนก็ได้นะครับ ที่เหลือค่อยลุ้นขึ้นไปข้างบนต่ออย่างนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้นะ พี่ๆลองเอาไปดูเนาะสำหรับใครที่รอ CHoCH จากการกินแง่งแล้วมันแพ้ง่ายมันแพ้บ่อย ให้เล่นใจเย็นขึ้นนะ ไม่ใช่ใจร้อนขึ้นโอเคไหมครับ ลบไป 2 แล้ว ลบไป 3 แล้วอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆต้องแบบเอ้ยใจเย็นๆละนะครับ ไปรอ H1 เสียทรงเลยอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าแบบไปรอ M15 เสียทรงเลย หรือจะใช้ M5 ต่อก็ได้ แต่ขอให้มันกลับฝั่งจริง ๆ โดยการ CHoCH ที่แท้จริงจากโครงสร้างไปเลย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ Copy Trade หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ พี่ๆทุกคนสวัสดีครับ